มีคนเคยถามเราว่าเสร็จแค่ท่าเดียวจะเป็นยังไงอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ก็เลยมีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ เข้ามาฝากคำถามถึงคุณหมอฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าคุณหมอคะ
ค่ะ
คุณป้าวัฒนานะคะ คุณหมอคะ ป้าอายุ
ค่ะ
หกสิบสอง สามีเนี่ย เจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ช่วง ห้าหก เดือนมานี้
ค่ะ
ทำไมสามีป้าเนี่ยถึงมีอารมณ์ทางเพศสูงได้คะ คือมีความต้องการแต่ของไม่สู้อยากทำแต่มันทำไม่ได้ ส่วนป้าเองเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรจึงมีเรื่องทะเลาะกันทุกครั้ง ช่วยแนะนำอะไรก็ได้ที่ทำให้ความต้องการทางเพศของสามีเนี่ยน้อยลง คิดว่าสงสารป้าหน่อยเถอะค่ะ อ่า อันนี้คุณป้าถามมา <laughs> จะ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 ช่วยฝ่ายไหนก่อนดีคะคุณหมอ
<chuckles> จริงๆการที่ คือจริงๆอ่ะเป็นปัญหาที่จะบอกคุณป้าว่าไม่ต้องตกใจว่าแบบแปลกผิดแปลกจากชาวบ้านนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าหมอเจอบ่อยมากโดยเฉพาะคนไข้ต่างชาติ เพราะว่าจริงๆคนไข้ต่างชาติอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเรื่องสุขภาพทางเพศอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตดี เพราะจริงๆหมอเจอบ่อยมากที่เข้ามาเป็นคู่
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชายก็บอกว่าอยากจะฟิตมากขึ้นในขณะที่คุณผู้หญิงบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้คุณผู้ชายอะฟิตน้อยลง
อ๋อ
เพราะว่าหน้างานเหนื่อยไม่ไหวแล้วช่องคลอดแห้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
เอาจริงๆฟ้าว่าต้องหาจุดสมดุลที่อยู่ตรง เอ่อ ตรงกลางเนาะ แต่ว่านี่เอาเรื่องของคุณผู้ชายก่อน
อา
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายอย่างที่บอกคือเขาไม่มีวัยที่เป็นวัยที่ฮอร์โมนเขาหมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพศชายก็จะเป็นเพศที่ยังมีความต้องการไป ไปได้เรื่อยๆอะ จนกว่าเขาจะลาจากโลกใบนี้ไปอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
แต่ในเรื่องของการที่เขามีความต้องการ แต่ว่าอวัยวะที่เอาไว้แบบใช้สู้รบเนี่ยมันไม่ค่อยใช้งานไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันนอกจากอายุที่มากขึ้นแล้วก็คือปัจจัยเสี่ยงโรคประจำตัวที่ส่งผลกับหลอดเลือดโดยเฉพาะเรื่องของโรคเบาหวานนี่ก็เป็นปัจจัยหลักๆ
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่ายังมีความต้องการอยู่ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเนี่ยก็จริงๆสามารถที่จะใช้ยาบางชนิดนะคะที่ช่วยทำให้อุปกรณ์สู้รบเนี่ยมันกลับมาทำงานได้แข็งแรงเหมือนปกติก็
อา
มีหลากหลายยี่ห้อแล้วก็มีเขาเรียกว่าระยะในการออกฤทธิ์เนี่ยก็มีความแตกต่างกันอันนี้ตามอายุคือเจ็ดสิบแปดแล้วเนี่ยหมอไม่แนะนำให้ไปซื้อมาใช้เอง
ค่ะ
เพราะว่าน่า น่าจะมีโรคประจำตัวอยู่บ้างไม่มากก็น้อยก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าว่าควรจะใช้แบบไหนอันนี้คือในกรณีของคุณผู้ชายนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนในกรณีของคุณผู้หญิงเนี่ยจริงๆอย่างที่หมอบอกเสมอว่าจริงๆเขาเรียกว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสหรือว่าอยู่แค่เรื่องการสอดใส่อย่างเดียวจริงๆมันมีตั้งหลากหลายวิธีเหมือนที่วันก่อนที่เอ่อหมอเพิ่งไปเอ่ออัดเทปกับพี่ต่างพี่ต่างจำได้ไหมเพราะจริงๆมันก็มีเรื่องของการนวด
อืม อา ค่ะ
ก็ได้
นวดน้องชายนวดกะปูนั่นแหละที่เขาเขาเรียกกันอืม
เรื่องของการ นวดน้องชายก็ได้ใช่หรือแบบเรื่อง oral sex หรือว่าอย่างอื่นก็ได้ที่
ค่ะ
ก็ทำให้ถึงเป้าหมายได้ได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องมีการสอดใส่ซึ่งอันนี้ก็คงต้องดูในความเหมาะสมในแต่ละคู่ไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องพึงระวังหรือว่าระลึกถึงเอาไว้นิดหน่อยคือถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ตอนสมมติอยู่ด้วยกันมานานหลายปีแล้วตั้งแต่ตอนที่ยังหนุ่มๆอยู่สมมติวัย สามสิบ สี่สิบ พออยู่ช่วงนึงความต้องการทางเพศลดลงแล้วอยู่ดีๆความต้องการทางเพศมันเยอะมากผิดปกติเนี่ย
อืม
จริงอยากแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอประจำตัวเพราะจริงๆมันก็จะมีความผิดปกติของโรคบางอย่างซึ่งมันแสดงออกมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องเอ่อปริมาณความต้องการทางเพศได้จากที่เมื่อก่อนไม่มีเลยแล้วอยู่ดีๆก็คือมีมากผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอแต่ว่าสำหรับคู่รักอื่นๆซึ่งเป็นเขาเรียกว่าในวัยที่แบบอายุมากแล้วอันดับแรกอะคืออย่าไปมองว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องต้องห้าม
ค่ะ อือ ๆ ๆ ค่ะ
คือจริงๆแล้วเพศสัมพันธ์มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ซึ่งต่อให้คุณผู้หญิงจะอยู่ในวัยหมดประจำเดือนแล้วมันไม่ใช่เป็นความคิดเหมือนเมื่อก่อนว่าเฮ้ยเราอายุเยอะแล้วเนี่ยต้องควรจะต้องสงบเสงี่ยมไม่ควรจะพูดเรื่องเพศอีกซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะจริงๆแล้วต่อให้อายุเยอะแค่ไหนเนี่ยก็ยังสามารถมีความสุขกับการมีเพศสัมพันธ์ได้เพียงแต่ว่าในแต่ละคู่เนี่ยก็จะมีความท้าทายอย่างที่หมอบอกคือคุณผู้หญิงก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดแห้งมันอาจจะไม่กระชับเหมือนเมื่อก่อนซึ่งปัจจุบันก็มีตั้งแต่คำแนะนำในเรื่องด้านการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันแข็งแรงขึ้นถ้ามีปัญหาไม่ค่อย
อืม ค่ะ อา อืม
enjoy หรือไม่ค่อยมีความสุขกับการมีเพศสัมพันธ์เป็นเพราะว่าเราช่องคลอดมันแห้งแล้วก็เจ็บเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยซึ่งช่วยเพิ่มความ
อืม
หล่อลื่นของช่องคลอดให้กลับมาเป็นปกตินะคะหรือแม้แต่การใช้พวกตัวสารหล่อลื่นอย่างอื่น ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นหมอว่าถ้าเกิดว่ากังวลมากๆจริงๆอ่ะทั้งสองคนสามารถเข้าไปปรึกษาคุณหมอได้เลยคุณป้าก็จริงๆหมอไม่ชอบให้คนเรียกตัวเองว่าคุณป้านะเพราะบางทีการเรียกตัวเองว่าคุณป้าหรือคุณยายอ่ะมันเหมือนการฝังเข้าไปในหัวว่าเราแบบแก่เป็นรุ่นป้าแล้วว่าอย่างหมอจะเรียกตัวเองว่าพี่ตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles>
หรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในคลาสเต้นเราเจอใครที่เป็นครูเราเราก็จะเรียกเขาว่าพี่ตลอดเพราะว่าจะได้คงแบบรู้สึกว่าแบบเออเรายังแบบสดชื่นแบบมีเรี่ยวมีแรงอยู่ตลอดเวลาอันเนี้ยฟ้าว่ามันเป็นมันเป็นอย่างหนึ่งที่เป็นทริคที่อยากให้คุณวัฒนาลองลองเอาไปใช้ดูแล้วก็ไม่ไม่ต้องคิดว่าเรื่องเพศมันเป็นเรื่องแบบน่าเบื่อน่ารำคาญมันจะต้องมีสักช่วงหนึ่งของวัยเราแหละซึ่งเรา
<laughs> ค่ะ อา
enjoy กับเขาเรียกการ แสดงความรักอะของร่างกายนะคะก็เพราะฉะนั้นหลักๆอันดับแรกเลยหมอว่าคุณผู้ชายอะควรต้องไปปรึกษาแพทย์ก่อน
ค่ะ อืม
ว่าทำยังไงเอ่อน้องชายเขาถึงจะทำงานได้เป็นปกติอันนี้อันดับแรกอันดับสองก็อาจจะลองคุยดูว่าเออในเมื่อแบบตอนนี้ฉันอาจจะไม่ค่อยเออเขาเรียกว่าไม่ได้มีความต้องการเหมือนคุณผู้ชายนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณวัฒนาไม่ได้รู้สึกว่าแบบรังเกียจเดียดฉันขนาดนั้นอาจจะมีปัญหาแค่รู้สึกว่าช่องคลอดเป็นแห้งปรึกษาคุณหมอเอ่อสูตินรีแพทย์ที่ไปตรวจร่างกายประจำปีได้เลยค่ะเพราะว่าจริงๆมีตัวช่วยค่อนข้างหลากหลายที่จะทำให้การแสดงความรักทางร่างกายของคุณวัฒนากับสามีเนี่ยเป็นไปเขาเรียกว่าอย่างอย่างมีความสุขเนาะนะคะก็ขอให้มีชีวิตรักที่ซูซ่าค่ะซึ่งจริงๆหมอว่าดีแล้วนะในวัยนี้ที่แบบยังบอกว่าเออเรายังรู้สึกปึงปังอยู่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ถามคำถามเข้ามาเนี่ยก็แสดงแล้วแหละว่าก็ห่วงใยใส่ใจกันในเรื่องนี้อยู่นะคะ
รักคืออะไร